สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านครับกลับมาเจอกับผมตรงนี้ทุกวันนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละสามคู่เอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กับทุกคนตรงนี้ทุกวันนะครับในไซก้อยนะฮะ โดยที่สามคู่เนี่ยเอามาจากสองประเทศนะครับโดยคู่แรกไปดูที่กาโชเซไรเตลี่กันก่อนในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับไปดูไอซ์โรม่าครับทีมอันดับห้าวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางโบโลญญาทีมอันดับสี่ครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นโบโลญญาชนะสองประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ โรม่าเนี่ยชนะสี่เสมอหนึ่งไม่มีแพ้เลยนะครับเกมล่าสุดเอาชนะมิลานมาในยูโรปาลีกนะครับสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางโบโลญญาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดก็เสมอมอนซ่ามาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับโรม่าวันนี้ตรงกลางจะมีทางเปาโลดิบาล่าเป็น playmaker นะฮะแล้วหน้าเป้าก็เจ้าประจำครับโรเมลูลูกากูครับส่วนทางโบโลญญาตรงกลางโจนี่ฟับเปียนนะฮะแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางโจชัวเซิร์ซีครับหน้าเจ้าประจำนะครับก็ต้องบอกว่า โรม่าเนี่ยเดรอสซี่ทำทีมดูดีมากๆเลยนะครับแต่เกมล่าสุดเนี่ยใช้พลังเยอะไปหน่อยในการสู้กับมิลานนะครับในบอลถ้วยครับส่วนทางโบโลญญาช่วงสะดุดเสมอไว้สองเกมติดนะครับแต่ภาพรวมถ้านับทั้งฤดูกาลเนี่ยต้องบอกพวกเขาไม่ได้แย่เลยนะครับคิดมาวันนี้คิดว่าวันนี้มาจะสู้ได้ครับด้วยความฟิตที่ดีกว่าผมมองว่าคู่นี้จะจบที่ผลเสมอกันสองประตูต่อสองครับ คู่สองยังอยู่ในอิตาลีเหมือนเดิมนะครับเป็นกาโชเซเรียแต่คราวนี้เป็นคู่ใหญ่ครับดาร์บี้แมตช์เมืองมิลานนะครับเมื่อตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับไปดูเอซีมิลานครับทีมอันดับสองในฐานะเจ้าบ้านนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางอินเตอร์มิลานทีมจ่าฝูงครับโดยที่เจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นอินเตอร์มิลานเอาชนะ ห้าหนึ่ง ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับเอซีมิลานชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งแพ้สองนะครับเกมล่าสุดแพ้โรม่ามา สองหนึ่ง อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับส่วนทางอินเตอร์มิลานเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดก็สะดุดเหมือนกันนะครับเสมอทางกายารีมา สองสอง ครับ ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเอซีมิลานริมเส้นเหมือนเดิมครับราฟาเอลเลอาฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นสุดหล่ออย่างโอลิเวียชีรูครับส่วนทางอินเตอร์มิลานเนี่ยตรงกลางมาคุสตูรามครับและหน้าเป้าก็ตัวเก่งครับซีซั่นนี้เล่นดีเหลือเกินลอตาโรมาติเนสนะครับก็ต้องบอกว่า เอซีมิลานกำลังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้เล่นในฐานะเจ้าบ้านนะฮะวันนี้สู้สุดใจทำอะไรทำได้ทุกอย่างทำแน่ๆครับต้องเจออินเตอร์ที่คู่ปรับตลอดกาลครับแกร่งจริงครับซีซั่นนี้ชนะเกมเยือนมาหกเกมติดแต่ว่าวันเนี้ย เจอของหนักแน่แม้ว่าจะมองว่าพวกเขาเนี่ยอินเตอร์เนี่ยเป็นว่าที่แชมป์แต่ว่ามิลานไม่ยอมแน่ๆแล้วคู่ที่ผมมองว่าน่าจะจบเสมอกันสุดมันครับสองเออสามประตูต่อสามครับคู่สุดท้ายไปที่ลาลิก้าสเปนกันในเวลาตีสองนะครับไปดูเซบีย่าครับทีมอันดับสิบสามวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางมายอก้านะครับทีมอันดับสิบหกครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเป็นมายอก้าชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับเซบีย่าชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะลาสปามาสมา สองศูนย์ ครับส่วนทางมายอก้าไม่มีชนะเลยครับเป็นการเสมอสองแพ้สามครับเกมล่าสุดแพ้เรอัลมาดริดมา หนึ่งศูนย์ นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเซบีย่าเกมรุกวันนี้จะมีทางลูคัสโอกัมโปสนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางยูเซฟเอ็นเนซิรีนะส่วนทางมายอก้าตรงกลางไคลาลินครับแล้วจะน่าเล่นหน้าเกมรุกคู่กับทางเวดัตมูริกี้ครับก็ต้องบอกว่า เซบีย่าลอยตัวไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วนะฮะทางไปยุโรปทั้งตกชั้นนะครับแต่กำลังเล่นดีครับคิดว่าไม่น่าจะเปลี่ยนเกียร์เพราะวันนี้เล่นในบ้านครับต้องมาเจอกับมายอร์กาที่ยังไม่ปลอดภัยนะครับแม้ว่าฟอร์มเกมเยือนจะไม่ค่อยดีด้วยนะฮะแล้วก็ไม่ชนะใครมา สิบสอง เกมติดเป็นแพ้ซะแปดนะเพราะฉะนั้นดูแล้วนี่ผมว่าเซบีย่าน่าจะรักษาโมเมนตัมครับด้วยการเปิดบ้านเอาชนะมายอร์กาสองประตูต่อหนึ่งล้างแค้นนะครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่กาโชเซอิตาลีครับโรม่าครับจะเปิดบ้านเสมอทางโบโลญญาสองประตูต่อสองครับคู่สองเดอร์บี้แมตช์เมืองมิลานในอิตาลีนะฮะเอซีมิลานเอซีมิลานกับอินเตอร์มิลานจะเสมอกันสามประตูต่อสามครับและคู่สุดท้ายที่ลาลิกาสเปนเซบีย่าครับจะเปิดบ้านเอาชนะมายอร์กาสองประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support การเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซด์ก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ